ครับ สวัสดีครับ ช่วงเช้าครับ วันนี้วันที่ 5 สิงหานะครับ บ่ได้อัพคลิปลงเหิงแล้ว มาเบิ่งสภาพข้าวนะครับ สภาพข้าวตอนนี้ก็อายุเดือนกว่านะครับ วันที่ 15 สิงหานี่จั่งสิครบ 2 เดือนนะครับ ตอนนี้ก็คือเดือนกว่า สภาพข้าวก็ หลังจากที่เอาใบไม้ เอาขี้งัวมาใส่นะครับ ผูกงัวใส่ เอาใบไม้มาลง ตอนนี้ก็ สภาพข้าวถือว่าโอเคนะครับ โดยที่บ่ได้ใส่ปุ๋ยแม้แต่เม็ดเดียวนะครับ ใส่ขี้งัวแล้วก็ใส่ใบไม้นะครับ อินทรีย์วัตถุลงไป ข้าวนี่ก็เป็นข้าวสีตองอ่อนนะครับ มันก็เป็นช่วงเวลาของเขานะครับนะ สีตองอ่อนช่วงเวลานี้นะครับ เพราะว่าเขาเตรียมที่จะเปลี่ยนแปลงพันธุกรรมเป็นออกรวงแล้วก็ขยายพันธุ์ของเขานะครับ เพื่อที่ว่าจะออกรวงนะครับ ขยายพันธุ์ ปีนี้เฮ็ด 8 ไร่นะครับ ปีที่แล้วนั้นเฮ็ด 10 ไร่ ได้ข้าว 100 กระสอบนะครับ ได้ 100 กระสอบมัดปาก ปีนี้ก็คาดว่าผลผลิตจะได้ส่ำเก่านะครับ หรืออาจจะได้หลายกว่าเก่า แต่ว่าเฮ็ดน้อยกว่า 2 ไร่นะครับ ปีที่แล้วเฮ็ด 10 ปีนี้เฮ็ด 8 นะครับ เบิ่งสภาพข้าวแล้วก็โอเคนะครับ อีกประมาณวันที่ 20 สิงหานะครับ จะได้ทำการใส่ปุ๋ยรับรวงนะครับ สามลูก สามกระสอบนะครับ น่าจะพออยู่ สภาพข้าวโอเคนะครับ เดี๋ยวมื้อเก็บเกี่ยวนะครับนะ มาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับ เฮ็ดนานี่ม่วนนะครับ มีความสุข ลุ้นนะครับ ลุ้นคือจั่งลุ้นหวยนี่ ว่าผลมันสิออกมาเป็นแนวใดนะครับ แต่เสียอย่างเดียวมันได้ลุ้นปีละเทื่อนะครับ ลุ้นปีละเทื่อ เฮาก็สิได้แบบอะไรอิหยังล่ะ เบิ่งความผิดพลาดของเจ้าของในปีนี้นะครับ แล้วก็ไปแก้ไขในปีหน้านะฮะ มันใช้เวลาเหิงนะครับ เสียอย่างเดียว ผมมักนะครับ มักแก้ปัญหา มักว่ามันขาดอิหยังเนี่ย แต่มันเหิง ปีหนึ่ง ถ้าพลาดปีนี้ ปีหน้าจั่งสิได้แก้ตัวนะครับ เป็นการเสพติดนะครับเนาะ เป็นการเสพติดอย่างหนึ่งนะครับ อ้าว มื้อออกรวง มื้อนั่นละ เดี๋ยวสิอัพมาให้เบิ่งบ่อยๆ นะครับ สวัสดีครับ